สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับ Toyota Fortuner Legender ครับ รถคันนี้เป็นรถที่ผมไว้วางใจแล้วก็ถูกใจสุดๆครับ สะท้อนภาพลักษณ์พรีเมียม ห้องโดยสารกว้าง ขับขี่สบาย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผมเลยครับ ภายนอกดีไซน์พรีเมียมรอบคัน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมาพร้อมกับ Exclusive Black Top หลังคาดำดีไซน์พรีเมียมครับ ภายในมีความสะดวกสบายอย่างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Touchscreen 9 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto ครับ และยังมี Wireless Charger อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย สะดวกต่อการเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะครับ ไว้วางใจได้เลย Toyota Fortuner Legender คันนี้นะครับ ยังได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมในระดับ Euro 5 ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ หากใครที่กำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พรีเมียมแบบผมนะครับ ต้อง Toyota Fortuner Legender คันนี้เลยครับ เป็นรถที่มีฟังก์ชันการใช้งานสะดวกสบายอย่างครบครัน มาพร้อมกับดีไซน์พรีเมียมพบกันนะครับที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศครับ